สิบ สิ่งที่เราทำเป็นประจำแล้วสุขภาพดีครับ สวัสดีครับ ผมพีทพิรวัตรจากเพจลืมป่วย เพจที่จะทำให้ทุกคนสุขภาพดีไปด้วยกันครับ ในหนึ่งวันถ้าเราอยากเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดี เราควรทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองมาเช็คกันดูครับว่า มีอะไรที่เราทำอยู่แล้ว และมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำกับ สิบ สิ่งที่เราทำเป็นประจำแล้วสุขภาพดีครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เรามักจะพูดถึงนะครับ เวลาที่เราอยากดูแลสุขภาพ เนื่องจากมีงานวิจัยมากมายครับ ที่สรุปออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคได้มากมาย ต้องยอมรับครับว่ามันยากมากที่จะทำเป็นประจำ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือต้องทำเรื่องการออกกำลังกายให้มันง่ายที่สุดครับ ผมนะครับจะปรับเวลาตื่นนอนนะครับ ตื่นให้เช้าขึ้นนิดนึงนะครับและจะออกไปเดินเพื่อขยับร่างกายครับ เป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ ผมจะเตรียมชุดเตรียมอะไรไว้ก่อนนอน เพื่อให้ตื่นเช้ามาเราสามารถออกกำลังกายได้ทันทีแบบไม่มีข้ออ้างครับ สอง เลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อาหารนะครับเป็นพื้นฐานของสุขภาพที่ดีครับ เรากินอะไรนะครับ สุขภาพเราก็จะเป็นแบบนั้นครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดนะครับ เพียงเราแค่ต้องระวังครับผม ไม่ให้กินอะไรมากไป และก็ไม่ให้กินอะไรน้อยไปครับ สิ่งที่เราไม่ควรกินมากไปนะครับ ก็คือน้ำตาลของทอดของแปรรูป สามารถกินได้ครับ แต่ก็ต้องพยายามลดให้ได้มากที่สุดนะครับ และสิ่งที่เราควรกินให้เพียงพอนะครับ ในหนึ่งวันก็คือโปรตีน ผักผลไม้นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าวันนี้เรากินเพียงพอไหม ใครอยากให้ผมเจาะลึกเรื่องนี้แบบละเอียดลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปแยกออกมาเรื่องการกินครับ สาม นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทุกวันนี้เรานอนวันละกี่ชั่วโมงกันบ้างครับ การนอนให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้ครับ แต่ในทางกลับกันหากเรานอนไม่พอก็ส่งผลเสียมากมายเช่นกันครับ เรื่องนี้ผมได้ทำคลิปไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างถ้าเรานอนไม่พอไปตามดูกันได้ครับ สี่ ดื่มน้ำสะอาดวันละ แปดถึงสิบ แก้วต่อวันการดื่มน้ำเป็นการดูแลสุขภาพง่ายๆครับ ช่วยรักษาการทำงานของร่างกายให้สมดุล ใครรู้ตัวเองว่าดื่มน้ำน้อยนะครับ ก็พยายามหากระติกน้ำนะครับ มาตั้งไว้ใกล้ตัวนะครับ เพื่อให้เราได้ดื่มน้ำได้มากขึ้นครับ ห้า ลดความเครียด ความเครียดนะครับ จะส่งผลต่อสุขภาพกายและใจครับ ผมเข้าใจครับว่าความเครียดเนี่ยบางทีมันมาแบบไม่มีสาเหตุครับ แต่เราต้องรู้ตัวตลอดเวลาครับว่าเมื่อใดนะครับที่เราเครียดนะครับ เราก็ต้องหากิจกรรมที่ผ่อนคลายเพื่อลดความเครียดลงครับ เช่น การฟังเพลง การอ่านหนังสือ หรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็จะช่วยให้เราลดความเครียดได้ครับ หก เลิกสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคร้ายหลายชนิดครับ เช่น โรคหัวใจโรคมะเร็ง และโรคปอด ผู้ที่สูบบุหรี่อยู่นะครับ ควรเลิกสูบบุหรี่ทันทีครับ เจ็ด จำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ที่มากเกินไปส่งผลเสียต่อสุขภาพมากมายเลยครับ ถามว่าดื่มได้ไหม สามารถดื่มได้ครับ นานๆที เวลาไปพบปะเพื่อนฝูง อาจจะดื่มเดือนละครั้งก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่ถ้าเราดื่มเป็นประจำ ดื่มอาทิตย์ละหลายๆวัน ก็ควรลดนะครับ แปด ทานอาหารเสริม การรับประทานอาหารเสริมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการดูแลสุขภาพด้วยตัวเองง่ายๆครับเพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจว่าร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่จำเป็นครบถ้วนหากใครนะครับไม่สามารถรับประทานอาหารได้ทุกหมู่นะครับตามที่ร่างกายต้องการอาหารเสริมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่เราสามารถเอามาทดแทนได้ครับ เก้า รักษาความสะอาดเวลาที่เรานะครับออกไปนอกบ้านมือของเราคือพาหะชั้นดีเลยครับที่จะนำเชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกายเราครับบางคนนะครับอาจไปจับเชื้อโรคแล้วไม่ยอมล้างมือหลังจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์กุญแจรถหรือแม้แต่กระเป๋าเงินขึ้นมาใช้ครับเชื้อโรคก็วนไปวนมาจนเชื้อแพร่กระจายเต็มไปหมดแล้วครับ สิบ ตรวจสุขภาพเป็นประจำการตรวจสุขภาพเป็นประจำจะช่วยให้เราพบความผิดปกติของร่างกายได้ครับตั้งแต่เนิ่นๆและสามารถรักษาได้ทันอย่างท่วงทีครับผมขอสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับว่าสิบสิ่งที่เราต้องทำทุกวันและสุขภาพดีมีอะไรบ้าง หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สอง เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สี่ ดื่มน้ำสะอาดวันละ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน ห้า ลดความเครียด หก เลิกสูบบุหรี่ เจ็ด จำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แปด ทานอาหารเสริม เก้า รักษาความสะอาด และ สิบ ตรวจสุขภาพเป็นประจำครับ มีข้อไหนบ้างครับที่เราทำอยู่แล้ว และมีข้อไหนที่เราอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ลองสำรวจตัวเองดูนะครับ เพราะโรคร้ายต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นในทันที แต่เกิดจากที่เราทำลายสุขภาพเราไปเรื่อยๆ การดูแลสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำในระยะยาวครับ หัวใจสำคัญก็คือความสม่ำเสมอ แล้วทุกคนจะมีสุขภาพที่ดีครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ยังมีอีกมาก กดติดตามเพจลืมป่วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆครับ ถ้าชอบฝากช่วยกันกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน และแบ่งปันสิ่งดีๆไปให้ผู้อื่นได้ทราบ จะได้สุขภาพดีไปด้วยกันครับ